โอเคนะคะ ดูนะคะ ตอนนี้เจ๊อ้อยไปสระผมมาแล้วนะ เพื่อไม่ให้มันมันนะ วันนี้เราจะมาเอากาแฟมาย้อมผม ย้อมผมกันนะ <laughs> เรามาดูซิว่ามันจะทำงานไหมเนาะ เจ๊อ้อยน้ำใส่ไปแล้วนะ ใส่ไปเยอะๆ เลย เยอะๆ เสร็จแล้วก็คน น้ำอยู่ในนี้ละ คน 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 จะมีรูปร่างเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเจ๊อ้อยจะมาย้อมให้ดูกันสดๆ เลย ว่ามันจะ work หรือเปล่า มันจะทำงานไหมเนี่ย มันจะทำงานเหมือนยาย้อมผมไหมเนาะ นี่ต้องมีถุงมือนะ เจ๊อ้อยจะทาแล้วนะ ทาไปเลย งดเยอะๆ หน่อย <laughs> กลัวมันไม่ติด <laughs> ให้มันเยอะๆ ไปเลย ข้างๆ เครื่องๆ ใส่ไปให้หมด ที่ไหนที่เรามีไอ้นั่นก็จะต้องเป็น ใส่ให้หมดเลยนะ มันลองเรื่องใส่ให้หมด นี่คือกาแฟนะคะ กาแฟนี่แหละ เนสกาแฟของเรานี่แหละ เราลองมาดูกันซิว่ามันจะ work ไหม เพราะยาย้อมผมมันหมด <laughs> ยาย้อมผมมันหมด ยาย้อมผมเจ๊อ้อยหมด เพราะฉะนั้นลองดู เราจะหมักไว้สัก 10 นาทีนะ นี่ให้มันหมดเลย โอเคนะคะ ตอนนี้เจ๊อ้อยจะหมักแล้วนะ นี่ โห ดูดีนะ เอา มาดูกัน 10 นาที โอเคนะ ตอนนี้เราต้องรอกันก่อนนะ 10 นาทีก่อนนะ